สวัสดีครับทุกคนพบกับผมจ่าย HobbyBike ครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ร้าน RFRS นะครับซึ่งที่นี่นะครับเขาก็จะเป็นสาย automatic Yamaha โดยเฉพาะนะครับเป็นส่วนใหญ่นะจะมีความชำนาญแล้วก็มีอะไหล่ที่เกี่ยวข้องกับ Yamaha automatic โดยตรงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าเขามีอะไหล่ให้เราเอามาใช้งานหรือว่าติดตั้งกับรถได้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าไป โอเคอันนี้นะครับก็เข้ามาอยู่ใน บรรยากาศ shop ของเขานะครับสวัสดีครับคุณมาวิน
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเป็นไงบ้าง
วันนี้พา NMAX มาเท่าที่ดูเนี่ยก็จะมีในส่วนของ
ครับ
รถออโต้ยามาฮ่าซะส่วนใหญ่เลยเนาะที่นี่ส่วนใหญ่ที่นี่ให้บริการอะไรบ้าง
ใช่ครับ เราทำทุกอย่างพี่เราทำตึง
ครับ
maintenance
อ่า
เราทำ อัพ CC
ครับ
เราทำสเปคลงสนามแล้วแต่ลูกค้า
อือฮึ ก็คือเป็น
one stop ใกล้ๆมัน one stop เกาหลี
เพราะเท่าที่ดูเนี่ยมี X-Max N-Max เนี่ยเข้าตลอดเลย
ใช่ครับผม
ก็ถือว่าวันนี้ผมก็เลยเอา NMAX มาที่นี่ไงเพราะรู้สึกรู้สึกว่าแบบน่าจะเป็นผู้ชำนาญเกี่ยวกับ
ครับพี่
รถรุ่นนี้โดยตรงเลยแหละ
ครับพี่
วันนี้โจทย์ก็คืออยากจะขยับ step หน่อย
ครับ
ตอนนี้ขี่เดิมๆมันไม่สนุกแล้ว
ไม่สนุก
อยากจะเพิ่มกำลัง
ครับ
ให้แบบว่าขับขี่เร่งแซง
ครับ
อะไรได้โอเคประมาณนี้แล้วก็ไม่ต้องแบบเสียงดังมากมีโจทย์ประมาณนี้พอจะมีอะไรแนะนำบ้างไหม
ได้ครับโอเคผมชิ้นแรก
ที่จะติดตั้ง
ผมแนะนำอัปเกรดกรองอากาศพี่อันนี้เป็นระบบ cotton เป็นผ้า
ครับ ครับ
ทำไมผมไม่แนะนำใช้เหล็กอยู่ที่บ้านเรานี่มีฝุ่นเยอะพอดีเราไม่ได้เอามาแข็ง
ครับ
เราก็รถวนใช้ทุกวันรถประจำใช่ไหมครับพี่เราก็อยากได้ลิ้นของมาโทนเราพยายามให้
อ่า ครับ อ่า
สกปรกเนี่ยมันไม่เข้าข้างในห้องบอกไม่
ครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้อากาศเข้าดีกว่าเดิมนะไส้กรองแต่ง
ใช่ครับแน่นอนครับพี่
อ่าต่อไปมีอะไร
ครับข้อไอดีครับพี่เวลาเราใช้
ครับ
อากาศเยอะอันนี้มันไม่ได้โดนบีบ
อ่า
ก็อากาศโฟตลอดพอดีอากาศตอนนี้เช้าเยอะแล้ว
ครับ
ลูกมันโตแล้วไปต่อไปก็ไปที่ลิ้นแล้วก็เราขยายลิ้นเป็นลิ้นสามสอง
อ่าหลังจากหม้อกรองมาท่ออากาศลิ้นนี่ก็เป็นประตูสุดท้ายแล้วก่อนจะเข้าเครื่อง
ครับ ครับ ใช่ครับ ต่อไปก็ไปอยู่ที่ชุดคิดนะพี่
อันนี้ก็จะเป็นชุดเสื้อลูกใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ในวันนี้เราจะใช้เป็นตัวหกสิบเอ็ดเลยเนาะ
ใช่ครับพี่ครับพี่
อันนี้ก็เป็นลูกฟอสเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เสื้อเป็น
เซรามิก
เซรามิกเลยเหรอ
ใช่ครับ
ความแตกต่างของเซรามิกกับปลอกเหล็กธรรมดามันต่างกันยังไง
อันนี้มันช่วยระบายความร้อนเร็วกว่า
ระบายความร้อนได้เร็วขึ้น
แล้วคุณภาพก็ไม่เหมือนกันนะวัตถุดิบก็ไม่เหมือนกัน
อ่า อันนี้ก็เป็นในส่วนของเสื้อสูบเนาะก็จะเป็นหกสิบเอ็ดมิลลูกฟอสเลยแล้วก็เป็นเสื้อเซรามิกด้วยโห
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับพี่
อันนี้จัดหนักมากเลย
ครับแล้วก็
อ่าอันนี้ก็เป็น
มีปะเก็นทองแดง
ปาเกน
แต่ก็มีแคม
อ่าวันนี้เรามี camshaft ด้วย
ครับ
นะครับอันนี้
อันนี้เป็นแคมเฉพาะ New N Max
ได้ครับอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการ
เปิดสูงกว่าใช่ครับ
ย่านกำลังในรอบสูง ในส่วนของ top speed เนี่ยน่าจะเพิ่มจากเจ้าตัวนี้แน่นอน
ใช่ครับแล้วก็ต่อไปก็ครับมีหัวเทียนสีเขียวเลยพี่
อันนี้ก็ถือว่าเป็น signature ของที่นี่เลยนะ
ใช่ครับ
ถ้าใครใช้หัวเทียนตัวนี้ต้องมาที่นี่
ครับอันนี้เข้ามาเฉพาะประเทศไทยผลิต
ครับ
หัวเทียนเฉพาะบ้านเรา พี่ครับตอนนี้ทุกอย่างนี่มันสมบูรณ์แล้วผมอยากมีคำทำหนึ่ง
ครับ
รถพี่เนี่ยท่อพี่ทำหรือยัง
ตอนนี้เป็นท่อเดิมอยู่เลยต้อง
เออยังท่อเดิมใช่ไหมครับ
ยังไงก็ต้องเปลี่ยนแหละ
พี่ดูมีใบเซอร์
มีมอกชัดเจน
ใช่ มีป้ายเรียบร้อยเราไปไหนก็ไม่ต้องห่วงสบายใจ
อ๋อ อันนี้สเปคคร่าวๆเนี่ยมันมันโตกว่าเดิมไหม
มี โอ้เยอะ
อ่า
อันนี้เราทำให้เข้าออกเร็ว
ครับ
วันมีกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะยังเก็บเอาไว้
อืม
อย่างอื่นให้ออกอันนั้นอ่ะให้เขาหมุนอยู่ข้างในแล้วก็ค่อยๆค่อยๆออก
อืม
ครับพี่ถ้าพี่ดูข้อท่อเนี่ยเราก็ทำแบบนี้เวลาเขาออกมาเนี่ยก็เล็กทำให้ต้นมาจัดแล้วก็วาเนี่ยเราให้ปลาย
ได้ อือฮึ อ่าในรอบสูงโอเค
มาไว้ นี่เลยครับพี่เรา
ก็เป็นเป็นท่อสร้างอันนี้ในส่วนของการอัปเกรด ซี ซี เครื่องยนต์เนี่ยก็มีประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับพี่
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
โอเคถ้าผมก็แนะนำก็ทำเรื่อง safety ไปอัปเกรดสปริงโช้คหน้าพี่ ครับอันนี้เลยครับพี่
ครับอันนี้ก็เป็นชุด สปริงโช้คหน้าก็คือเราจะทำการทำให้มัน
ใช่ครับ เราอัปเกรดโช้คหน้าเรา
ให้มันแบบมั่นใจขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าการขับขี่อะไรก็จะ control รถได้ดีกว่าเดิม
ถูก แล้วก็ความขี่สนุกเนี่ยโดนกระแทกอ่ะมันไม่ถึงมือเรา
มาเป็นคู่กับ
ครับ
น้ำมันโช้ค
ใช่โดยเฉพาะ
อันนี้ เราใช้เบอร์สี่สิบเลยล่ะ
สี่สิบใช่ครับถ้าบ้านเราเนี่ยถ้ารุ่น
โอ้
N-Max ของพี่เนี่ย
อ่า
ผมแนะนำใช้สี่สิบเลย
ได้ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับของที่จะ
ครับ
ติดตั้งกับรถผมในวันนี้อันนี้ทั้งหมดเนี่ยใช้ระยะเวลาในการติดตั้งนานไหมครับ
อืมไม่เต็มสี่ชั่วโมงครับพี่ได้เรียบร้อย
คือสามารถรอรับกลับได้เลย
ใช่ครับ
โอ้นี่รื้อเครื่องรื้ออะไรเยอะเหมือนกันนะ ทำเสร็จเลยเหรอวันเดียว
ไม่ถึงวันเดียวครึ่งวันพี่
เพราะบางที่บางอะไรนี่เขาต้องทิ้งกันเป็นนานๆหลายวัน
เสร็จแน่ๆมันเราทำงานเป็นมีระบบอะพี่
ที่นี่ ครับ
เวลาลูกค้ามาหนึ่งลูกค้านัดคิวก่อน
อืม
ถ้าลูกค้า walk in ถ้าโดนจังหวะเราคิวลูกค้าไม่ค่อยเยอะเราทำได้เลย
อ่า แต่ถ้าเกิดมีคิวก็อ่านเลื่อนเป็นวันนู้นวันนี้แทนคือมาเสร็จเนี่ยต้องต้องต้องเสร็จเลยภายในวันเดียว
ครับ ใช่ครับ
โอ้ดีมากเลยครับ
เราไม่ได้ ค้างรถลูกค้ากลางคืนเลย เออคุณมาได้รถวันนี้แน่ๆถ้าไม่มีปัญหาก็
อืม เพราะอารมณ์อะไรเราก็มีพร้อมถ้าเกิดมันเกิดติดขัดอะไรก็เห็นว่ามีอะไร
มีครบมีครบ มีครบพี่ ใช่ครับพี่มีครบพี่
เดิมเพงั้นเดี๋ยวเราไปติดตั้งชุดนี้กันเลยดีกว่าว่ามันจะมี
ครับ
ขั้นตอนอะไรยังไงบ้างแล้วก็ดูว่าทีมช่างเนี่ยจะไวจริงไหม
ได้ครับถ้าแบบนั้นผมก็แนะนำพี่แบบนั้นรถพี่วิ่งกี่โลแล้วครับ
ตอนนี้ประมาณหลักพัน
หลักพัน
ยังยังยังไม่ถึงหมื่นประมาณแปดเก้าพันนะ
ครับผม พี่เคยล้างชุดข้างหรือยังถ้าพอดีพี่ทำแบบนั้นผมก็แนะนำพี่ล้างชุดข้างที่เดียวเลย
ล้าง ครับได้
ครับพอดีพี่วิ่งก็เกือบหมื่นแล้วยังไม่ได้ทำ
อ่า
ครับ
ได้ครับก็เดี๋ยวจัดชุดใหญ่ไปเลยแล้วกันวันนี้
ได้ ได้เลยครับพี่
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับและอย่างบริการล้างชุดข้างเนี่ยเผื่อเพื่อนๆอยู่แถวนี้ขี่มาเนี่ยปกติคิดค่าบริการยังไงบ้างฮะ
ครับ ครับพี่ ครับ ครับ ถ้ารถเล็กเราคิดสี่ร้อยห้าสิบบาทเองพี่
สี่ร้อยห้าสิบบาท
ครับแถมน้ำมันเครื่องด้วย
มีน้ำมันเครื่องให้อีก
ครับน้ำมันเครื่องมูลค่าหกร้อยบาท คือจริงๆอันนี้เป็นน้ำมันไม่ใช่น้ำมันธรรมดานะมันสั่งคอนะพี่
คือปกติเอาง่ายๆเราซื้อน้ำมันเครื่องเปลี่ยนเนี่ยก็ก็น่าจะมีสองสามร้อยแล้วนะ
เริ่มปกติครับพี่ครับ
อ่าเอาแบบเกรดดีๆหน่อยอ่ะก็
ใช่ครับพี่
สองสามร้อยอัพ
ครับผม
และล้างชุดข้างด้วย
ครับ
ไม่ต้องมา รื้อเองมีคนล้างให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยไหม
ใช่ครับ
หรือแถมไปเฉยไปเปลี่ยนเอง
ครับไม่ไม่เราเปลี่ยนให้
เราเปลี่ยนให้ด้วย
ใช่ครับ
สี่ร้อยห้าสิบบาท
ครับ
โอ้ถือว่าถูกมากครับ
อันเนี้ยถ้าลูกค้าเวลาทำล้างชุดข้าง
ครับ
บอกว่าอย่าเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไปด้วย
ก็อีกเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ครับ แต่อันนี้ไม่ใช่น้ำมันเกียร์ธรรมดานะพี่
อ่า
ถ้าพี่เคยดูยี่ห้อเหมือนโอเมก้าอย่างเงี้ย
อ่า
เทคโนโลยีนี้ เขาติดอยู่ที่เฟือง
อืม
เวลาเกียร์มาหมุนเราเห็นน้ำมันยัง
เป็น
ทำงานอยู่
มันจะเป็นใยๆใช่ไหม
ใช่
น้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยปกติเราจะเปลี่ยนถ่ายกันบ่อยไหมอ่า
เราวันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ครับ
แล้วก็เราเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ด้วย
อ่า
รอบที่สองเราไม่ต้องเปลี่ยน
ก็ประมาณ
รอบสามเราก็เปลี่ยนใหม่
รอบสองรอบเปลี่ยนที
ใช่ครับ
อ๋อก็ไม่แพงนะจริงๆก็เปลี่ยนไปเถอะ
แบบนี้รู้ไหมพี่ได้ใช้กี่นาน
อ่า
สองหมื่นโล
สองหมื่นโล
ใช่ครับ สบายเลย
โอเคอันนี้ช่างก็เห็น ทำการ
ครับ
ล้างแล้วใช่ไหมอันนี้ชุดข้างความสำคัญในการล้างชุดข้างเนี่ยกับรถออโต้มันมันจำเป็นไหม
ใช่ครับพี่ จำเป็นมาก
อ่า
ถ้ามันรถเกียร์
ครับ
เกียร์ transmission ของเขาเนี่ย
มันจะอยู่ใน
ออกเวลาเราถ่ายน้ำมันเครื่อง
มันจะอยู่ในน้ำมันเครื่อง มัน
เขาออกไปด้วยเขาได้ล้าง
อ่า
ว่าอันนี้ไม่มีอะไรช่วยเลย
มันเป็นแห้งๆอะนะ
ใช่มันแอร์เลยพี่
อ่า ครับ
ถ้าเราไม่ได้ล้างแอร์ความเย็นก็ drop ลงความกินไฟ
อ่า
ก็เยอะถ้าอยู่ที่รถอ่ะ น้ำมันก็กินเยอะกว่าเดิมเบนซิน
คือมันจะอืดขึ้น
แน่นอน
บางคนเนี่ยไม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะต้องถอดมาล้าง
ใช่ครับ
ล้างชุดข้างเนี่ยก็จะมาล้างกับอันเนี้ยด้วย
ใช่ครับพี่
โอ้โห
เราเหมือนใช้เหมือนไม่ใช่ใช้น้ำยาทั่วไป
อ่าไม่ได้ใช้น้ำยาล้างจานไม่ได้ใช้อะไรมาล้างให้นะ
เข้าเข้า ครับ ครับถ้าพี่สังเกตนะ น้องผู้หญิงเนี่ยยังทำงานอยู่นะ
ครับ อ่า
ไม่ได้ใช้ถุงมือนะ
ครับ
พอดีอันนี้มันไม่กัดมือ ก็ไม่ได้กัดแอลลอยก็ไม่ได้กัดสายพานก็ไม่ได้กัดอะไรเลย
อืม มันก็จะมีพวกฝุ่นผง เหล็กอะไรพวกนี้พวกคลัตช์เชิดอะไรที่อยู่ใน
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ระบบ อันนี้ก็คือเราล้าง
ใช่ครับพี่
พวกนี้ด้วยใช่ไหม
เมื่อกี้เราสังเกตเวลาเราล้างอยู่ที่ห้องล้างชุดข้างเมื่อกี้
ครับ
ทุกอย่างอุปกรณ์เนี่ยทำล้างทำหน้า
อืม
สปริงคลัตช์ทั้งหมดเราล้างอยู่ที่นู่น
ครับ
ครับบัตรห้าชุดแข่งเนี่ย
แต่ต้อง เรายกไปไม่ได้
ใช่ครับแล้วก็เราก็ใช้แบบถาดแบบนี้แล้วก็ล้างถ้าพี่สังเกตดูเนี่ยมันใหม่ๆเลย
อ่า ครับ มันอย่างการรถใหม่สะอาดมากเลยเนี่ย
ครับมาถ้าเราใช้เบนซีนเราใช้อะไรอะ
อาจจะไม่หมดนะ
ที่นี่
อ่า
มีเคิร์ฟน้ำมันแน่ๆ
ครับ
เวลามีน้ำมันเนี่ยขวดเขา
มันจะเริ่ม
กัดอยู่ที่สายพานนี่นู่นนั่นมันทำให้อายุใช้งานมันไม่นาน
อ่า เพราะเนี่ยอันนี้ก็เป็นเศษ
ใช่
ผงต่างๆเนาะเพราะตอนแรกน้ำยามันจะใสๆใช่ไหม
ใช่ครับพี่ ใช่ครับผม
อันนี้ออกมาโอ้โหเนี่ย
ครับ
เยอะพอสมควรเลยนะจริงๆใครมาล้างเนี่ยคุ้มเลยนะสะอาดเลี่ยมเลย
ครับ ใช่ปกติ
อย่างกับรถใหม่
ครับพี่ปกติบางทีก็มันมีเคสลูกค้ามันที่เนี่ย
ตึก
น้ำมันรั่ว
อ๋อมันมีซีลใช่ไหม
ใช่แล้วก็เราก็มีอะไรพร้อมลูกค้าบอกว่าเอออันนี้มันไม่ดีแล้วแล้วก็เปลี่ยนให้ลูกค้า
อ่า ครับ เหมือนรื้อออกมาก็ได้เช็คไปในตัว
ถูกต้องครับมันเราทำไม่ในนั้นนะพี่
ว่าแบบ อ่า
ครับก่อนมีอะไรกาดเนี้ยเราก็แก้ก่อน
โอเคก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็ช่างก็ทำการรื้อเครื่องแล้วเดี๋ยวก็มาดูอีกทีว่า
ครับ ใช่ครับพี่
พอติดเครื่องเสร็จจะเป็นยังไงเนาะ
ครับพี่
หลังจากที่ประกอบไปนะครับตอนนี้ผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับไม่ถึงสองชั่วโมงดี ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับติดตั้งไวมากนะครับรื้อไวมาก อันนี้ทั้งเครื่องทั้งโช้คเลยนะ นี่ครับก็ เสียงท่อก็ประมาณนี้ได้ยินไหม ก็ไม่ดังครับ นุ่มๆ แต่เดี๋ยวเราก็ต้องติดเครื่องเพื่อ warm run-in ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ในการขับขี่เนี่ย ทางร้านนะครับเขาก็จะให้เรา run-in อยู่ประมาณพันโล อาจจะยังไม่ได้ซัดอะไรให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรารอ run-in ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยอาจจะ test เรื่อง performance กันอีกที อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
ก็เหลือแค่ประกอบชุดสีเนาะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเร็วนะ ประกอบประมาณชั่วโมงกว่าๆเอง โอเค ก็ช่วงนี้ก็ต้อง run เครื่องไปก่อน
แค่นั้นเอง
นานไหมสตาร์ท
เอาประมาณสิบสิบห้านาทีเนี่ย
อืม
เดี๋ยวค่อยค่อยทีลองเช็คดู
ครับ โอเค ได้ครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้สักพักนะครับ ก่อนจะกลับเนี่ยเขาก็จะเช็คความพร้อมของรถนะครับ ว่ามันมีจุดไหนรั่วอะไรไหมนะครับ ก็เป็นมาตรฐานที่ที่ร้านเขา ทำไว้ประมาณนี้ โอเค ตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับที่รถคุณตุ้ยแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปค่าใช้จ่ายดีกว่า
ครับ
ว่าไอ้ที่เราใส่ทั้งหมดเนี่ย มันกี่ตังค์
ประมาณเท่าไหร่เซตนี้ที่เป็นลูก
ใช่ใช่
หกสิบเอ็ดเนาะ
อ่า อันนี้คือเป็นครบๆเลยนะ
แทบจะ full แล้วนะยกเว้นแค่เรื่องไม่ได้ทำฝาเพิ่มแค่นั้นเองอันนั้นแล้วแต่ความต้องการของลูกค้า
ใช่ครับ เราเราไม่ได้ทำฝาแค่นั้นเอง ครับ
ใช่ ถ้า full เลยถ้าเซตประมาณนี้นะครับ ก็ตกอยู่ประมาณหมื่นกลางๆ ประมาณหมื่นสี่หมื่นห้า
ครับ
นะครับ มันก็เป็นราคาโปรอยู่ด้วย
ครับ อันนี้คือรวมติดตั้ง
อ่า รวมติดตั้ง
ราคานี้รวมหมดแล้ว
ประมาณหมื่นห้าเนี่ยรวมติดตั้งละ ใช
อ๋อ
่
นะครับ อ่ะ มาดูสรุปอีกทีนะ ว่ามีอะไรบ้าง เสื้อเซรามิก
เสื้อเซรามิกลูกฟอส
ลูกฟอสนี่ครับอันนี้ลูกฟอสแบบสวยๆเลย
ใช่ไซส์หกสิบเอ็ด ใช่ครับ หลบวาล์วจากโรงงานมาให้เรียบร้อย
อ่า อ่า แล้วก็จะมี camshaft นะ
นะครับ แล้วก็จะมี cam ใช่ครับ
อ่า camshaft
แล้วก็จะมีลิ้นเร่ง ท่อไอดีเลตหัวเทียนดิสอ่าเพิ่มเข้าไป
หัวเทียน ตัวสีเขี้ยว X-Line
สีเขียว X-Line เป็นแกนเงิน แล้วก็จะมี หกสิบเอ็ด คุณจะได้ประเก็นทองแดงไปด้วย
อ่าก็คือ
ไม่ต้องซื้อเพิ่ม ตอนนี้เครื่องก็ต้องมีกรองอากาศเพิ่ม
อ่า มีกอง
อ่าต้องอย่างน้อยต้องเป็นกรองผ้าขั้นต่ำ
เป็นกรองอากาศแต่งนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สุดท้ายมีการเซตอันนี้เพิ่มเติมเพื่อความ
อันนี้เพิ่มเติมสปริงกับน้ำมันโช้ค
โช้ค ในส่วนของสปริงโช้คเนี่ยเห็นว่ามีมีโปรด้วยใช่ไหม
มีโปรครับ จริงๆแล้วสปริงโช้คเนี่ย
ครับ
ถ้าสปริงตัวนี้ปกติเราขายราคาสปริงเนี่ยแปดร้อยอยู่แล้ว
อ่าแปดร้อยบาท
แต่ถ้ามาติดตั้งที่ร้าน
ครับ
คุณจะได้เซ็ตน้ำมันเนี่ยไปด้วย
อ่า
สองชุดเนี้ยอยู่ที่แปดร้อยบาท
ก็คือเหมือนได้น้ำมันฟรี
เหมือนได้น้ำมันฟรีแล้วค่าแรงคุณก็ไม่เสีย
คือขี่รถมาเนี่ยจ่ายแปดร้อย
คุณได้อย่างนี้เลย
หนึบหนึบกลับบ้าน
เนิบๆเลย หลุมเหลิมไม่ต้องกระโดดกันแล้ว
แต่ถ้าเกิดซื้อกลับบ้าน
ถ้าซื้อกลับบ้านคุณก็จ่ายแปดร้อยคุณก็เอาสปริงไปติดตั้งกันเอง
ได้แค่สปริง
น้ำมันคุณก็ไปซื้อเพิ่ม
อ๋อ
อยู่ที่ลูกค้าเลือก
จะไม่จะไม่ได้น้ำมันใช่ไหม
ไม่ได้น้ำมันใช่
อ๋อ ก็แนะนำว่าจริงๆ ถ้าอยู่แถวนี้เนาะก็สามารถ
ครับมาที่ร้าน
มาที่ร้านแล้วก็จ่ายจ่ายแปดร้อยคือได้
ใช่ครับใช่ จ่ายแปดร้อยจบงาน
จบเลย
ใช่ครับ
ก็ถือว่าไม่แพงนะ
ใช่ แล้วก็ถ้าเป็นชุดคิดก็ตัวนี้
โอเค ครับ
ราคาก็อยู่ประมาณ ราคาเต็มจริงๆอยู่ เจ็ดพันแปดร้อย
หมายถึงเฉพาะเสื้อลูกใช่ไหม
เฉพาะเสื้อลูกแหวนสลักประเก็นอยู่
อ่า
เจ็ดพันแปดร้อย
อ่าคือไม่ได้รวมไอ้อย่างอื่นนะ
ไม่ได้รวมอย่างอื่นแต่ถ้ามาติดตั้งที่ร้าน
ครับ
เราคิด ห้าพันแปดร้อย
อืม
แต่คุณได้ของได้ลูกแหวนสลักประเก็นทองแดงครบ
ครับ
ครับหรือคุณจะสั่งไปติดตั้งเองก็ได้เราก็ยังให้คุณในราคาโปร
อ่า
ห้าพันแปดร้อย คุณติดตั้งเอง
ยัง อ๋อติดตั้งเอง
อ่าใช่
ครับ
แต่ถ้ามาติดตั้งที่ร้านเราคิด ห้าพันแปดร้อย จาก เจ็ดพันแปดร้อย
หมายถึงว่ามาที่ร้านเนี่ย รวมติดตั้งเหรอ
ใช่แล้ว ห้าพันแปดร้อย นี่รวมติดตั้ง
อ๋อ
ฟรีน้ำมันเครื่องฟรีน้ำยาหม้อน้ำให้
อืม
อ่าเป็นโปรโมชั่น
ถือว่าคุ้มนะ
ถูกมากเลยครับใช่แล้ว
แค่แค่ค่ารื้อประกอบเครื่องนะ N-Max นี่ไม่ใช่ง่ายนะ
ปกติค่าเรื่องของเครื่องผมคิดพันหนึ่ง
ใช่อันนี้เหมือน
ผมให้ฟรี
เหมือนแบบว่าค่าของไม่เท่าไหร่เองอะ
ใช
ถ้าถ้าถ้าตีหักค่าแรงนะ
่ ใช่
ประมาณนี้ครับสำหรับชุดที่เราติดตั้งวันนี้ก็งบประมาณที่ทำไปเนี่ยอยู่ประมาณ
หมื่นห้ากว่าๆใช่ครับ
หมื่นห้า นะครับก็ถ้าใครนี่ก็จัดได้นะชุดนี้ผมว่าคุ้มอยู่ครับและนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดที่เรามา service นะที่ RFRS กับ N-Max ของเราเนี่ยก็วันนี้สรุปก็คือมีการอัปเกรด ซี ซี
ใช่ครับ
นะครับมีการล้างชุดข้าง maintenance
ครับ
เปลี่ยนน้ำมันของเหลวต่างๆของเครื่องยนต์แทบจะทั้งหมดเลยก็เห็นได้ชัดนะว่าที่เนี่ยก็มีทีมงานที่ค่อนข้างจะพร้อมแล้วก็
ครับ ครับพี่
คือมาวันเดียวอ่ะจบได้เลยสำหรับชุดนี้ที่ที่มาทำนะครับส่วนล้างชุดข้างอะไรพวกนี้ก็แน่นอนว่าแป๊บเดียวก็เสร็จแหละ
ครับพี่ ใช่ครับพี่
ทีนี้ การใช้งานมีข้อควรระวังอะไรไหมสำหรับรถที่
มันรถใหม่ผมแนะนำอันนึง
ทำเครื่อง ครับ
พอดีอันนี้เป็นชุดกำลังอ่านเราอย่าท้ายชุดโทน เวลาชุดโทนเนี่ยจำเป็น
เออ
run เวลาเรา run-in เนี่ยผมไม่สนใจพี่วิ่งกี่กิโลเมตร
ครับ
ปะผมสนใจรอบ อย่าให้รอบต่ำสุด
คือใช้รอบน้อยๆไปก่อน
ใช่
เออ
ห้าสิบโลแรกเนี่ยถ้าได้อะไม่เกินห้าพันรอบ
ครับ อ่า
ใช่มันทรมานนิดนึงแต่ถ้าเราอยากได้โทน
เออ ครับ
ขอตามกติกาครับพี่
เออก็คือ run
แล้วก็ค่อยๆค่อยๆคลายออกพี่ก็ได้สังเกต
ค่อยๆ run-in ไปให้มันเข้าที่เนาะเพราะว่าเหมือนมันยังใหม่อยู่อะแนะนำว่าให้
ใช่ครับ
run-in นิดหน่อย
ใช่แล้วก็
ประมาณกี่โลฮะ
จริงๆถ้าทำอย่าได้มันลดทุกอย่างสมบูรณ์นะเขาเข้าตัวพันหกร้อยโล
ครับ อืมประมาณว่าน้ำมันเครื่องถ่ายอีกรอบอะ
ครับ สามร้อยโล
อ่า
ครับก็ถ่ายน้ำมันเครื่องก่อน
อืม
แล้วก็มาอีกพันโล
ครับ
แล้วก็เวลาพันโลเนี่ยเราอย่าใช้น้ำมันอะไรก็ได้แต่ขอให้เราใช้ตาม
อ่า ตามตามสเปคของรถ
เกจของเรา ใช่ครับผม
โอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับข้อควรระวังที่แนะนำสำหรับรถทำเครื่องแล้วกันว่า
ครับ ได้ครับพี่ ใช่ครับ
run-in สักหน่อยเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ใช่ ครับ
ตามระยะนะครับ
ใช่ครับ
ก็เพียงเท่านี้ก็ทำให้รถเราเนี่ยใช้ได้ยาวนาน
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้พี่มาวินแนะนำร้านหน่อยว่าตั้งอยู่ที่ไหนแล้วก็รับ service อะไร ประมาณไหนบ้างครับ
ครับพี่เราอยู่ที่อ่าซอยเหม่งจ๋ายอยู่หัวมุมลิงด่วนครับ
อยู่ เนี่ยแหละติดไฟแดงเลย
ตรงข้ามเอซีพาใช่ครับพี่
เอออยู่หัวมุมไฟแดงเลย
ครับผม
ก็ขี่มาก็ระวังเลยนิดนึงแล้วทำอะไรบ้าง service
เราทำทุกอย่างครับพี่มัน maintenance ถ่ายน้ำมันเครื่องถึงเราทำ อัพ CC เราทำสเปคแข่งแล้วแต่แล้วแต่คุณลูกค้าเลยครับ
ครับ อืมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่มีการ
ครับ
service เกี่ยวกับ ยามาฮ่า
ครับ
เป็นหลักเลยแต่ Honda ก็ทำ
ใช่ครับ ทำทำเลยครับพี่
เออ แต่แต่ถ้าเท่าที่ดูเนี่ยส่วนใหญ่สายยามาฮ่าจะมาที่นี่เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นรถส่วนใหญ่เป็นรถออโต้ด้วยซ้ำสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมติดตาม
ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ครับ ครับ
HobbyBike ทั้ง YouTube และ Facebook วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมาวิน
สวัสดีครับพี่